เอาเอากระทงละยี่สิบ
ก้อยปลาครับ
ดูตรงตู้เลยนะ ដាក់ដាក់ស្ងោរផង គឺដាក់ស្ងោរផង
มีแต่ใบไม้
พี่ทูสุดหล่อครับผมเจ้าเดิมฮะ ก้อยปลาฮะนี่ฝีมือพี่ทู
อย่าไปให้เจเห็นนะ
<laughs> เรียกมากินว่ะ
อย่า ถ่ายคลิปให้เจเห็นนะ
เนี่ย
เมนูอันโอชาครับ
ไหนเสร็จแล้วบอก
ข้างสระเลยครับผม
ก้อยน่ะ
ครับกำลังหามดแดงอยู่
เอานี่นี่เอามดแดงไม่ได้ซื้อนี้เลยน่ะ
นี่กบฏ
นี่ครับ
อ๋อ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 
ในถังเนี่ยเต็มแล้ว
มดแดงบอกว่าไม่น่าเลยเนาะ ลุงนี้ไปอยู่ต้นอื่นดีกว่า
เจ้าตะพ่อใหญ่อะ
เอา
ถ้างั้นไม่อยู่สระนี้หรอกสระนี้เดี๋ยวเขาสูบเอา
ไอ้ที่ผสมกับไอ้ปนนี่ก็เล็กเกินไปเนาะ
พ่อใหญ่ ก็เรา
กระปุกไหม
ทำตามสภาพร่างกายของเรา
ดักสราซาพางเม่นเด้
นิดหน่อย ไม่เคย อืม
กรองนะดะตี
มือแมวมอนสั่งนะ
ตักอีก <laughs> โอ้จะถ่ายวิดีโอน่าจะให้คนทำนั่งดีๆหน่อยเนาะก็คือให้
ทำนี่เลยครับเรียวๆครับ
ถ้าหัวชัดๆหน่อย
ไม่ได้ล้างมือด้วย
ไม่รู้
<laughs> นี่สักครีเราตรูตราเคยนี่ นะลูกปี
นี่ครับครกครับครก <laughs> ครกสนามครกสนาม
ครึ่ง เนี่ยยามขับขันนะแค่ ตัดพลาสติกนี้ไปก็ใช้ได้แล้ว
<laughs>
อ่ะนี่ละเอียด
อืม
แน่นอนไหม
แจ๋วเลยครับ ต้มปลาก็เสร็จแล้วครับ
ง่ายๆเลยว่า ง่ายสุดเลยครับ ครูไอ้เพาะจะนำ
หรือ
กรอบ
หรือลำดวนนี่สวายนี่
ลำดวนนี่
อ๋อ
ไม่ไม่ลำดวน ลำดวนสังขะ ออกจากเมืองไป
อ๋อ
เส้นสำคัญ
นึกว่าลำดวนไปทางปราสาท
เดี๋ยวผมคุยกับมันก่อน
ครับ
พอดีแบตหมด
ครับโอเคครับ
ครับผม
จัดการเลยครับแล้วแต่อาจารย์ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
ครับ
พี่ทุน
ไม่อยู่
พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเอามาฝาก
ไม่อยู่ เลิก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 เชื่อแล้ว
เฮ้ยพี่โห
หวังว่าเป็นคืนสุดท้ายนะ
ใช่ครับ พรุ่งนี้เดี๋ยว โซล่าซื้อมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพ่นเลยพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปเอา
ในพ้นแล้วใส่รถพี่ก่อนก็ได้
เครื่องราดมา
ใช่แล้วครับ
ต้นหอมปะชีก็ไม่นาน
ไม่มีครับ
นู่นนู่นไปไปนู่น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 
แค่นี้เลย
นี่นี่นี่
กำรั่ว
ไม่เป็นไร
งู
ข้าวคั่วเกลือ
กรองขับกระดอยนี่ผมแค่ปัดดับนอนเลยนู้นนี่เอง ถูกเลยเมื่อเจน ไอ้เจนละปีไปรอผมจะได้
จุดหมดท่านนี้
ตื้อไตรแล้วตื้อไตรนู่นนะ อันนี้จุรสผสมเฮ้ยเนี่ย
ได้น้ำซุปได้ด้วยหรือดูอันนี้ได้
ข้าวคั่ว
ได้ได้ไหม
เดี๋ยวนี่นี่มาดูนี่ นี่ครับน้ำซุป ใส่นิดนึง
อืม
เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมขึ้น
เออ
ครับ แบบปลาป่าก็ง่ายๆไม่ต้องไปมีอะไรพิธีพิถันมาก คิดว่าถ้าไม่มีกินก็
โคตรตาย
<laughs> อดแน่นอน
ลงมือให้เลย
ต้มปลาบินเอ้ย
ปลาไหล
อย่าบอกเจนะอย่าบอกเจนะ
<laughs> บินบิน
เจไม่ให้เลียตายนะเจนะ
เร็วโอเค
บอกถือเบียร์มาด้วย
อืม
อย่าลืมว่าผมมีลูกซองเลยนะ
อันนั้น พริกป่นพริกป่นไหม ถามพริกป่นเนี่ย
เนี่ย
เออไปหมดแล้วปลาตัวนี้เสร็จเราหมดเลย
ไปง่ายจังเนาะ เราอุตส่าห์มา
อืม เย่มันกัดเราตั้งแต่กลางวันเลย
อันนี้ จะไป ไปเจอ จำพริกไปเนี่ย
นู่นอยู่ท้องนู่นจริง
เพื่อมาที่ในนานู้น กิ๊กเลยมาจี
บินมาบินมาข้างหน้าข้างหน้า
เออแค่นั้นแหละ
อ่าตื้อไตรนู่นตราเราไตรนะ โกรกใครจอ
เบียร์น้ำปลามา
น้ำปลาอยู่ไหนอ่ะ
บอกว่าอยู่ในรถอ่ะ
มีก็ใส่เกลือก็ได้
ใส่เกลือเลย
อืมโอ้ยก็กรีมเมียนพองก็แจ้ง
นี่งานเอ้ย ชื่อต่อ ในข้าวกินในข้าวมึง
เออไปกับพากันไปหมดเลยเออ เรือเราคนเดียว คือทอนโก้ยตะบา
ทางนู้นปลาไหลปลาไหล
ครับ อืม
อืม
เฮ้ย
น้ำปลามึงขโมยเมียมาเหรอ นี่แบ่งมาเยอะสิเหลือเกินเนาะ
แดงๆเห็นมันมีแค่นั้นจะเอามาเลย
โน ชิมก่อนนะ
ตำเลย ตาตราอ๋อหน้า
ไม่ได้ทำบิดบายมือหลังไป
ไปลงรถเลย
กูมอ ชี้ตนาเนี่ยเลยเกลียวเกลียว
ไม่อู้รัวตี
อยู่กรองนี้ จับไปมือทุ่มลาตัว โอ้ยสนิทเอง
กรึงกรุบใส่นายแก
เย้อะไรที่เย้เจริญ
ปลาไหลฮะปลาไหล
นัว
จัดเลยครับ
อื
อืม
ม
สดๆจากบ่อครับ
ถ่ายวิดีโอดิ
เอออาสรา
เสร็จเรียบร้อยครับ
ติ้งมือติ้งมือตะคุ อ่ะลอง
ที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้
มะนาว
ก้อยฮะก้อย
นะคือมะนาว
อะไร
อืมแจ๋ว
แต่มันไม่ มันไม่ไม่ครบเครื่องนะ
อืม สุดยอดนะ
เลย
ไหนเร็วอ่ะ เร็ว
ลุยครับลุย
เคโซดาอะไรไม่เป็นไรหรอกครับ
ไป
เพราะผมทำกับข้าวต้องสะอาด
เนี่ย
อืม
อันนี้แค่ อันนี้ แบบถ้าต้องการแบบ คิดๆหน่อยก็
เข้มข้นบ่
อ่าอัดลงไปนิดนึง เตรียมเลย ง่ายๆครับเห็นไหมนะ ทานครับอย่างเงี้ยไม่ต้องล้าง คนคนขี้เกียจอยู่แล้ว
เราก็หมดเราก็อยู่ไม่ได้
อืม
เมียก็ไปแล้ว ไปหมดแล้ว เหลือผมคนเดียว กันปกติ เอ๊ะเรา มัวแต่อะไรจะแกล้มอะไรนักหนา
นี่น้องมัน อันเนอะสระลมอยู่เดินฉลองพลองรถเจ็บหลัง
ลืมกิน <laughs>
นานเนอะทุ่ม เจ็ดวิ่งเอ็นเราดองลำโพง
เนี่ยถุม
อืม ปรับเพลงแปะเบาได้ฉลอง
พอติ้งคู่มันได้จับน้อยแล้วอันนั้นน้ำเพอ อันนี้มันแต่แช่งไว้เงือบเนี่ยก็เบาหวานเบาหวาน
ไอ้ปรับแต่ปะนี่ช่างเงือบเรือมาติ้งหมดเลย